นี่ก็เด้อมันหกนี่ยา นั่งข้างนั่งริมนี่ ป้ายุ่งเลยนี่ ไอ้หยา ตากแดดไว้ก่อน เออหกไปจะสร้างกัก คนน่ะ นี่ก็หยาหกหก
งานปรุงใหม่ถึง
เออ ออกไปหน่อยกัน
<coughs> เออออกแน่มันหก
นั่งเด่นนั่งเศร้ามีแต่หญ้า หญ้ามันเป็นปลายุง
แน่นอนแหละยุง
เออ ยุงมันหลายหนานี่ อันนี้หน้ากุน อือ ออกกันหน่อยกัน เฮ้ย เข้าตา ยุงเข้าตายาย
โอ้มีแต่พื้นดังหนึ่งเขาต้น
สวยเอาไปละลายนะมันสิมุมแรงบ่
งาหยังงาลำไยบ่ มันเป็นงาลำไยติ
เออ เอาไว้ถึงเขาได้เลย นึ่งเขากินเขาเนี่ยล่ะ มาใส่แก๊สใส่หยังก็ใส่ฟืน
สังกะสีปกไว้เลยไว้ผลถึง
เออไว้ฝนตกใส่ เอออีหยังเข้าตาวะ กินเข้าตา เสียแล้วแล้วยังเดินบ้านตั้งแต่แล้วไปโปรเดินบ้านจะข้าว พุ่น
ไปไปหุ่น
ทั้งเดินบ้านมันทันแล้วหมวกก็ใส่บ่ได้
เปียง
มัน ทำไม้มันตก เอาใส่ต่อกัน ไปเสียงานเดินบ้านต่อกัน
ฮ้อนเนี่ยห่มใส่ห่มไปก่อนก่อน
โอ้ยเสียดอกห่ม ฮอดก็เศร้าตัว เป็นจังไงก็เศร้าตัว ให้หาออกจากเรื่องบ้าน ฝนก็ตกได้มันสิตายบ่ หญ้าน้อยๆอยู่เด้ สิซาใส่แดดเลย บ่ตายก็เหงาแล้วว่ะ เออเสียไปแล้วแล้วมื้อเดียวมันไปหลายอย่างเลยบ่แล้ว งานมันตาย หญ้าอันนี้เป็นหญ้าแค่เนาะ
อืม
มันเป็นหญ้าปากคอก นี่หญ้าปากคอกนี่ นี่แค่คักได้ดิ
โอ้ยคันนี้มันดกบ่ขึ้นดอก
เดี๋ยวก็ขึ้นหรอก
ฉีดยาก็บ่ตาย
นั่นก็บ่ตายหญ้าปากคอก หญ้าแค่นี่ใครอยู่ มันฉีดแล้วยาวตัว